ในวันหนึ่งที่ฉันได้เจอคนหนึ่งคนคนหนึ่งที่ทำให้ฉันต้องมีความคิดจากความคิดที่ฉันต้องอยู่คนเดียวอย่างเดียวได้ แต่มันมีคนคนหนึ่งนั่นก็คือผู้ และคนคนนั้นก็ได้มาอยู่เคียงข้างฉันในวันนี้ที่ผ่านมา 20 ปี แต่ในตอนนี้ฉันได้มาอยู่และทำสิ่งที่ฉันต้องการไป แม้ว่าฉันจะไม่ได้ทำสิ่งที่ฉันนั้นมีความคิดอยากจะทำ ก่อนที่ฉันจะได้ทำมันสำเร็จและฉันก็เจอผู้หญิงคนนั้นทำให้ฉันต้องเปลี่ยนแปลง แต่ในตอนนี้ฉันได้มาอยู่และทำสิ่งที่ฉันต้องการไป